ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับแบรนด์ใหม่ของช่องนะครับ นั่นคือแบรนด์ที่ชื่อว่า WADFOW นะครับ นี่คือแบรนด์ใหม่จริงๆนะที่ผมเพิ่งรู้จักนะ แต่จริงๆเนี่ยแบรนด์นี้มีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ส่งขายทั่วโลกเนี่ยเขาบอกว่าแบตตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับเครื่องมืออีก 300 เครื่องนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าแบรนด์เนี้ยเขาทำเครื่องมือเรียกว่าครบวงจรเลยนะครับ มีทุกอย่าง แต่ตอนนี้เนี่ยตัวที่ผมได้มารีวิวเนี่ยเป็นบล็อกกระแทก 20 โวลต์นะครับ 300 นิวตันเมตร ชื่อรุ่นนะผมยังหาไม่เจอเลยนี่ชื่อรุ่นอยู่ตรงไหนไม่รู้นะอย่างที่บอกนะครับตัวแบตเขาเองเนี่ยใช้กับเครื่องมือได้อีก 300 เครื่องเลยนะครับตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับนี่ดูสเปคนะครับความเร็วรอบ 1,300 รอบถึง 2,300 รอบต่อนาที อัตราการกระแทก 2,000 ถึง 3,300 ครั้งต่อนาที ใส่ลูกบล็อกขนาดครึ่งนิ้วนะครับก็หมุนซ้ายได้ขวาได้นะครับปกติอ่ะแกะเลยแล้วกัน นะครับผมก็ยังไม่เคยเห็นหน้าตาเหมือนกันนะ โว้เฮ้ยสีสวยดีอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับอ่ะมีคู่มือนะครับมีคู่มือให้นะครับโอ้คู่มือมีรูปประกอบด้วยแท่นชาร์จนะครับนี่ที่ผมชอบนะเพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดดีแบบนี้นี่คือตัวแบตที่เขาแถมนะครับมีตัว ปิด cover มาให้ด้วยเนี่ยเวลาชาร์จก็ชาร์จอย่างนี้ นะส่วนอันนี้ก็ไปเสียบปลั๊กสะดวกมากอย่างเงี้ยเวลาถอดก็กดนี่ปึ๊บเรียบร้อยชาร์จอยู่ที่1แอมป์นะครับแล้วก็มีบล็อกแถมให้นะครับบล็อกเบอร์21นะฮะแล้วก็หมดแล้วนะครับ นี่ สีเขาก็น่ารักดีนะ สีสันก็แบบ เป็นมิตรกับผู้ใช้ดีนะครับ เนี่ยใส่ให้ดูเห็นไหมครับสีสวย ลองกดนะครับ โอ้ นะ1,300กับ2,200นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับความเร็วรอบปรับความเร็วรอบนะครับเนี่ย อันนี้ช้านะครับเนี่ยเขียนว่า low high นะ low กับ high นะครับนะไม่มีโหมดการตกนะครับอันนี้มาดูหน้าตาเขานะครับโลโก้นะครับเซาะร่องลงไปนะครับแล้วก็ทำสีนะสวยดีนะนี่แล้วก็ body นะครับสีแบบแปลกใหม่มากนะครับด้านหลังเขียนว่า Brushless Motor นะครับ สวยนะกระโหลกด้านหน้าตัวนี้นะครับที่หุ้ม ชุดเฟืองไว้เนี่ยนะครับเป็นโลหะตัวหัวเนี่ยนะครับเป็น Fischer ring แล้วก็สามารถใส่ pin ได้ไฟ LED อยู่ตรงนี้ เนี่ยไฟ LED นะครับ โอ้สว่างนะเนี่ย grip หนึบมือดีมากตัวนี้ยิ่งเฉพาะตรงนี้นะครับเนี่ยเขาทำผิวแบบขรุขระนิดๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลายเส้น grip นี่อ้วนกำลังมือผมเลยเนี่ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้แล้วมากับแบต2แอมป์นะครับนี่แบตเขามีที่ สวยโดยรวมนี่คือสวยเลยนะครับเป็นเครื่องมือที่สีสวยมากนะครับแล้วดูแบตนะมีติ๊กเกอร์แบบสะท้อนแสงนิดๆด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะถอดล้อรถกระบะนะครับอันนี้ของพ่อนะเป็น D-Max 3 ตัวนี้นะผมถอดออกมาแล้วแล้วใส่ใหม่นะครับแล้วก็ใช้ประแจปอนขันไปที่120 นิวตันเมตรเพราะว่าตัวนี้มันมาจากโรงงานมาจากร้านเปลี่ยนยางเลยคือมาแบบแข็งปักเลยนะผมจะใช้ตัว WADFOW นะครับตัวบล็อกกระแทกนะครับตัวนี้300 นิวตันเมตรนะครับดูซิว่าจะออกไหมจะได้ดูว่าถ้าเกิดเราไข ทั่วไปเนี่ยนะใช้ประแจปอนไขเหมือนแบบเราเปลี่ยนยางทั่วไปปกติร้านดีๆเนี่ยที่เขาใช้ประแจปอนไขเนี่ยมันไขออกหรือเปล่านะครับถอยหลังมันมีเบอร์เดียวนะครับ1 2 3นะ ออกนะ120ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับดูอันนี้ นะประมาณ 2-3 วินะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับแรงกระแทกมันประมาณ 3,000 นะ 3,000 นิดๆนะครับเพราะว่าแรงกระแทกมันเยอะนะครับมันถึงใช้เวลาออกได้เร็วพูดถึงเนี่ยมัน120นิวตันเมตรก็จริงนะครับแต่ว่ามันบวกความแน่นของตัวน็อตเข้าไปอีกนะครับตัวบล็อกกระแทกที่แรงบิดออกเนี่ยแค่300เนี่ยตัวเนี้ยบิดล็อกไว้ที่120ต่างกันแค่180นะครับมันก็จะมีระยะนะเวลาในการให้มันกระแทกพอสมควรถ้าเกิดตัวนี้นะครับมันประมาณสัก500 600เนี่ยมันก็จะออกเร็วขึ้นแต่ตัวเนี้ยข้อดีตรงที่ว่าอัตราการกระแทกมันเร็วกว่าบล็อกกระแทกบางตัวอีกบางตัวเนี่ยแรงบิด500 600แต่ว่าอัตราการกระแทกมันน้อยมันก็จะช้าตัวเนี้ยมันก็เอาอัตราการกระแทกที่เร็วมาช่วยเสริมนะแรงบิดที่มันน้อยลงใช้ได้นะเนี่ยถ้าเกิดคุณไขล้อตัวเองนะครับเนี่ยตัวนี้สามารถเอาไปซ่อมแซมทำรถตัวเองได้เลยนะ ไขเข้าเนี่ยผมเปิดโหมดไฮเลยก็ได้นะครับ นะแล้วก็ให้มันกระแทกไปนิดนึงนะครับ แบบนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็มาไขจบด้วยตัวประแจปอนอีกทีหนึ่งนะครับที่120นิวตันเมตร นะก็ขยับอีกนิดเดียวเองนะครับก็ ถึงแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นต่อไปอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะลองนิดนึงว่าตัวมันเองเนี่ยแรงบิดเข้ากับแรงบิดออกเท่ากันหรือเปล่านะเพราะว่ามันไม่ได้บอกในคู่มือนะอันนี้ผมใช้ทั้ง3ตัวเลยนะอันแรกเนี่ยเดี๋ยวผมคลายก่อนนะ คลายหมดแล้วนะ อันแรกนะครับผมจะบิดเข้าด้วยโหมดโลนะครับก็คือนะเบอร์เบาแล้วก็อันที่2ที่3จะเข้าที่เบอร์แรง เบอร์เบาเนี่ยนะยังไงก็แรงบิดน้อยกว่านะขันออกอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วเดี๋ยวมาดูความต่างระหว่างการบิดออกนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะความช้าเร็วต่างกันยังไงนะครับเนี่ยผมบิดเข้าด้วยโหมด low ก่อนนะครับ เอาละครับ1 2 3นะนิ่งนะ นี่โหมด low นะครับ ต่อไปผมโหมด high นะครับ2ตัว แน่นๆเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะขันออกหรือเปล่านะเพราะแน่นมากนะครับขันออกเนี่ย300นิวตันเมตรอันนี้ที่โหมด low นะครับดูซิว่าจะออกเร็วประมาณไหนนะครับ1 2 3ออกเลยออกแทบจะทันทีเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดู ตัวนี้ที่ขันเข้าด้วยโหมด high นะครับ1 2 3เนี่ย ประมาณสัก 3-4 วินะครับอันนี้อีกตัวหนึ่ง นะอันนี้นานกว่านะครับเพราะว่าแรงบิดที่จะขันออกเนี่ยมันก็มีส่วนเกี่ยวกับตัวน็อตที่มันเนี่ยตัวนี้มันฟรีอยู่มันก็เลยมีความแน่นในการขันเข้าเนี่ยของแต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากันแต่จะเห็นว่าตัวมันเองนะสามารถไขแรงบิดนะโหมด high ของตัวมันเองออกแต่จะใช้เวลาต่างกันนิดหน่อยนะขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวน็อตส่วนโหมด low นะครับไขออกแบบแทบจะทันทีเลยนะครับเพราะว่าน่าจะมีความต่างกันอยู่นะโหมด low นี่ขันเข้าน่าจะอยู่ประมาณสักอาจจะ150ครึ่งๆเลยก็ได้ก็เป็นลักษณะคร่าวๆของเจ้าตัวนี้นะครับไปสรุปกันโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัวบล็อกกระแทกตัวนี้ของ WADFOW นะครับเป็นบล็อกกระแทกตัวเริ่มต้นเลยเรียกง่ายๆนะตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยตัวบล็อกกระแทกของ WADFOW ก็ยังมีอีกหลายตัวนะก็คือเพิ่มความแรงไปเรื่อยๆใครที่อยากเอาไปซ่อมมอเตอร์ไซค์นะตัวนี้ผมว่าเน้นที่งานมอเตอร์ไซค์จะค่อนข้างเหมาะเพราะว่าแรงบิดไม่ต้องสูงมากแล้วก็ขนาดกระทัดรัดราคาไม่แพงนะมาพร้อมแบตเตอรี่แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมไปดูมาเครื่องมือของ WADFOW ตัวนี้นะเท่าที่ผมลองนะครับเอาไปใช้กับแบตของ Ingco แล้วก็ Total ได้นะเพราะฉะนั้นใครที่มีเครื่องมือของ Ingco Total ก็เอามาใช้กับ WADFOW ได้เหมือนกันใส่ได้พอดีเป๊ะสีสันสวยนะครับการจับถือดีการออกแบบดีนะครับสีสันนี่คือแบบถูกใจมากนะแล้วก็งานที่เหมาะก็คืองานมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็รถยนต์บางส่วนแต่ถ้านะคุณซ่อมรถตัวเองนะใช้ประแจปอนขันล้อทุกครั้งเนี่ยนะครับตัวนี้ออกแน่นอนนะครับที่120อะไรพวกนี้นะครับออกแน่นอนนะครับไม่มีปัญหาเลยนะสำหรับการใช้งานแล้วก็ที่ลองวันนี้นะครับแบตไม่เต็มด้วยนะแบตแค่ขีดนิดๆเท่านั้นเองนะแล้วก็ถ้าเกิดใช้กับแบต4แอมป์เนี่ยมันก็จะเพิ่มความแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนี่ใช้แบตแค่2แอมป์เท่านั้นเองนะครับก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะ300 นิวตันเมตรส่วนเรื่องราคานะครับตัวนี้เท่าที่ผมไปดูมาใน Shopee นะครับถูกสุดรู้สึกอยู่ประมาณ 1,550 บาทก็โอเคนะได้เครื่องนะครับได้แท่นชาร์จได้แบต1ก้อนนะแล้วก็ได้ลูกบล็อกแถมนะในราคาแค่ 1,550 บาทใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับส่วนทาง YouTube ก็ที่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับเข้าไปซื้อได้เลยนะเป็นลิงก์ของ Shopee นะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สีสันสวยงามนะครับจับถือดีมากนะครับตัวนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย